เอาสองสาวกำลังเฮ็ดหยังสองสาว พี่น้อง เบิ่งสองสาวเนี่ย กำลังไอ้กองต้นนั่นบักขามเทศพี่น้อง ภาษากลางเขาเรียกอะไรก็คือ หา Google เด้อ พูดนะ ข่อยก็สิล่มเพราะข่อยพื้นที่ เบิ่งเร็วๆ กำลังสิต่อยออกมาพี่น้อง ไหน หนูเอามาดูสิลูก มันเป็นลูกยังไงนะ เออ อันเนี้ยกำลังสอย กำลังสอยพี่น้อง กำลังสอย เอาถืกหัวเด้อ ระวังโดนหัวนะจ๊ะ เอ้า โอ้ย อันมื้อนี้คลิปนี้นะครับผม อยู่อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมานะครับผม เนี่ย มาเป็นดาราในช่องของ Kaasuay Awakaas อ่ะ โซ่ โซ่บักขามป้อม โอ้ บักขามเทศ เว้าผิดขออภัยหลายๆ พี่น้อง เป็นลูกยังไงจ๊ะ ภาคกลางเรียกอะไรเนาะ ดูให้หน่อยนะ โอ้ เป็นแนวนี้เนาะ ตอนกระสวยเป็นเด็กน้อยเคยกินอยู่นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็โอเค ก็เคยกิน <laughs> มาแล้ว มาแล้ว สอย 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 คุณน้อย คุณน้อยกับคุณหมอนนะครับผม กำลังสอยต้นมะขามเทศนะครับ บรรยากาศดีๆ พี่น้อง เดือนกุมภาพันธ์นะครับผม ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ลมเย็นๆ เป็นหน้าหนาวทางภาคอีสานบ้านเฮานะครับผม มะขามป้อมกำลังสิสุกนะครับ มะขามเทศ ฮะ เขาเรียกอะไรนะ มะขามเทศเนาะ เออ แม่นอยู่ ใช่ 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 ใช่ไหมคุณน้อย
ใช่ค่ะ
เออ เออ
หวาน
ใช่ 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 รสชาติเป็นยังไง เอาแกะเนี่ย
หวาน
สองดาราสาวของช่อง Kaasuay Awakaas Official ต่อยบักขามเทศ ต่อยบักขามป้อมลงมานะพี่น้อง มะขามเทศ มะขามป้อมเนี่ยเป็นต้นจังซี่พี่น้อง ดอกเป็นจังซี่ เนี่ยเห็นบ่ แกะออกมาก็สิเป็นแบบนี้นะครับผม แกะออกมาก็เป็นแบบนี้ แล้วก็เอาในมันออกแล้วก็กินเลย เอาในมันออกจังซี่ แล้วก็กิน <laughs> มันหยังก็ บาดกางเกงคืองามแท้ คุณน้อย พลิ้วไปตามลมเนี่ยเนาะกางเกงนะ คุณน่ะท่านน่ะก็พลิ้วไปตามลมดีแหละ <laughs> มิสมะขามเทศนะครับ มิสมะขามป้อม โอ้ย มิสมะขามเทศ
อุ๊ย มีดอกรักด้วยนะตรงนู้นน่ะ
เออ
ดอกรักอย่างสวยเลยน่ะ
ใส่ โอ้ย ต้นสะเดาพี่น้อง นี่มาเบิ่งต้นสะเดาทั้งพุ่น เดี๋ยว Kaasuay พาย่างไปเบิ่งไกลๆ เด้อ คลิปนี้เลยทั้งสองต้นเลย ต้นมะขามเทศแล้วก็ต้นสะเดา โอ้ สะเดาสวย บ่ทันได้มีดอกพี่น้อง มีแต่ใบ มีแต่ยอด เห็นปะ อันนี้ต้นสะเดาเด้อเนี่ย โอ้ งามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้อไกลๆ บ่มีดอกพี่น้อง มีแต่ยอด โอ้ มีอยู่ มีอยู่ หลังยอดก็มีดอกอยู่พี่น้อง
สวยไปดูต้นมะม่วงนะเด้อ ดอกมะม่วงอะออก
ดอกมะม่วงก็ออกดอกเหมือนกันเนาะ เนี่ยต้นสะเดาเนี่ยต้นสะเดา คลิปนี้ได้สองต้น ต้นมะขามเทศกับต้นสะเดานะครับผม เอา จังได๋ก็ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Kaasuay Awakaas ด้วยนะครับ ช่อง Kaasuay Awakaas Official นะครับผม อ้าว ตบท้าย ตบท้าย เพิ่นมีว่าว อันซุมเด็กน้อยเล่นว่าว พี่น้องเห็นบ่ได้ ว่าว ว่าว เล่นว่าวแหม หน้าหนาวนะ พวกเล่นว่าวกันนะ ทางภาคอีสานนะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าแล่นว่าวกันแหม นั่นๆๆ เห็นบ่พี่น้องนั่นน่ะ เห็นบ่ มันน้อยแหม นี่ กระสวยซูมให้เบิ่งเด้อ นั่นๆๆ ปลิวอยู่นั่นน่ะ นั่นๆๆ เห็นบ่ครับ โอ้ย คลิปเนี่ย มีฮอดว่าวให้ชมอยู่เท่าไหร่ล่ะ นั่นๆๆ นี่ๆๆ เห็นบ่ครับ ปลิวเวินๆ อยู่นั่นน่ะ <laughs> โอเคพี่น้อง พบพ้อกันนะครับผม พบพ้อกันสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับผม พบพ้อกับ Kaasuay Awakaas Official ในคลิปใหม่นะครับผม สวัสดีครับ